กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพ ผมทนายอุทัย ปลาทอง จากช่องทนายอุทัยพาไปดูนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงแนวความคิดของข้าราชการลาวคนหนึ่งนะ ความจริงเทพโยเอามาออกหลายวันแล้วแหละ แต่ว่าผมเองก็ดูฟังแล้วไม่เข้าใจอะนะว่าไอ้ลาวเนี่ยมันถือว่าไทยเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่ง ศัตรูตัวฉกาจ เป็นสัตว์เดรัจฉานนี่มาตั้งแต่ตอนไหน เราไปดูคลิปกันก่อน
ผมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ณ ประเทศแคนาดาครับ ตอนนี้เวลา 3 ทุ่ม ทางเมืองไทยเมืองลาวก็ประมาณ 10 โมงเช้า ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว รวมทั้ง FC พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลก ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้อง มีความคิดเห็นจั่งใดจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง ผมอยากให้ FC ดูการแสดงความคิดเห็นของเจ้าหน้าที่รัฐใน สปป. ลาวบางคนนะ เขามีการไปคอมเมนต์ในเพจกองทัพลาว ดูความคิดเห็นเขานะครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้ รูปให้ โปรไฟล์ให้ หน้าตาเขาเดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับ เขาบอกว่า นี่เป็นภาษาลาวครับพี่น้อง ปานนั้นก็มีแฮงงานเถื่อนอยู่ไทยจำนวนหนึ่ง สรรเสริญชาติไทย แต่ข้าพเจ้าแล้วถือว่าชาติไทยแม่นศัตรูนัมเบอร์ 1 ของลาวเฮา ถึงว่าฮีตคองประเพณีปากเว้าคล้ายคือกัน แต่นิสัยการกระทำของพวกมันแม่นเหนือสัตว์เดรัจฉาน ว่าซั่นนะครับ ผมก็ไม่รู้แกไปโดนตัวไหนมานะครับ แกรู้สึกว่าแกไม่ชอบไทย ประมาณว่าคือ แกบอกว่ามีคนลาวกลุ่มหนึ่ง ก็คือหมายถึงแรงงานลาวที่ทำงานที่ประเทศไทยนี่แหละ ยกย่องหรืออวย ในภาษาไทยเขาเรียกว่าอวย สรรเสริญประเทศไทย แต่ว่าสำหรับเขาน่ะ ไทยนี่คือศัตรูเบอร์ 1 ของลาว ผมว่าสมองนี่คือใกล้จะหมดอายุการใช้งานแล้วนะ ดูโปรไฟล์ก็มีตำแหน่งที่ดี เห็นไหมครับ การแต่งตัว มีรถหรู รถนี่ป้ายราชการนะครับ แต่การแสดงความคิดเห็นนะครับ ไม่เป็นมิตรต่อประเทศไทย ทำไมผมถึงเอามานำเสนอนะครับ ผมตอกย้ำตลอดว่าใน สปป. ลาวเนี่ย คนที่มีความคิดไม่ค่อยจะถูกกับประเทศไทยสักเท่าไหร่เนี่ย ส่วนมากข้าราชการ คนที่มีอำนาจใน สปป. ลาว แต่ประชาชนลาวนี่รักประเทศไทยนะ รักประเทศไทย รักคนไทย เพราะว่าประชาชนลาวนี่ทำมาหากินในประเทศไทยส่วนใหญ่ แต่พวกข้าราชการในลาวเนี่ยจำนวนมากมีความคิดไปในทิศทางเดียวกัน
<laughs> ก็ได้ฟังมาแล้วนะ <laughs> แปลกมากนะ คนที่มีความคิดแบบนี้ การที่พูดนี่ก็คือพูดในสิ่งที่เลวร้ายไว้ก่อน เช่นว่าคนที่อวย คนที่เป็นแรงงานลาวมาอยู่ในไทยอวยนี่คือแรงงานเถื่อน แสดงว่าทุกคนจากลาวมานี่เป็นแรงงานเถื่อนทั้งนั้นสิ ลาวไม่มี MOU กับไทยเหรอที่จะให้คนมาทำงาน ก็คือผมดูแล้วนะ พวกบ่าวน้อยปากเซ พวกยูทูบเบอร์หลายคนเนี่ยเขาเป็นแรงงานที่มาถูกตามกฎหมายนะ ถ้ามาไม่ถูกเขาถูกจับแล้วล่ะ บางคนมาเป็นสิบๆ ปีเนาะ ก็น่าจะทำถูกต้องนั่นแหละ อีกอย่างหนึ่งเขาออกคลิปออกอะไรก็อยู่ในไทยอย่างนี้ ถ้าเป็นแรงงานเถื่อนคงถูกตรวจสอบแล้วส่งกลับแล้วแหละ แต่พูดให้ดูดีว่าแรงงานเถื่อนพวกหนึ่งมันอวยไทยอย่างนี้นะ แต่ตัวของเขาเองเนี่ยเขาบอกว่าไทยเป็นศัตรูเบอร์หนึ่ง แล้วตัวสำคัญก็คือไทยเนี่ยทำตัวเหมือนสัตว์เดรัจฉาน อันนี้เนี่ย โอ้โห ฟังแล้วนี่มันน่าเจ็บใจนะ นายกเราก็เพิ่งไปร่วมประชุมอาเซียนหรือเปล่านะ กองประชุมลาวเมื่อกี้เนี่ย ก่อนที่จะไปก็บริจาคไปแล้ว 2 ล้านกว่านะ งานอะไรก็ไม่รู้ ไปเมื่อกี้ก็บริจาคอีก ในช่วงที่ไปสัมพันธ์กันหน่อยก็ให้ น่าจะกู้เงินสร้างสะพานข้ามแม่น้ำอะไรสักอย่างอยู่แถวแถววังเวียงหรืออะไรทำนองนี้ แล้วก็ให้เงินไปอีก 2 ล้านกว่าบาท พูดง่ายๆ ไทยมีแต่ให้ ไอ้ที่พูดมานี่ มันเหมือนเทพโยพูดนี่ มันเป็นเรื่องประวัติศาสตร์หรือเปล่า ประวัติศาสตร์ที่เขียนขึ้นมาเอง ทีนี้ผมก็เลยจะย้อนไปถึงว่าในความไม่เข้าใจผมนะ ใครเข้าใจก็เม้นมา ผมเจอเม้นหลายหลายอันที่ให้ความรู้ผมมากมายเกี่ยวกับลาว การเถียงกันตลอดนี่ว่าอีสานเป็นของลาวนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะ เป็นส่วนหนึ่งที่ผมว่าไม่ใช่ ไม่ถูก จริงอยู่ครับ แผนที่ทำมาวาดรูปกินถึงโคร่งโคราช คือสองฝั่งโขงเป็นลาวทั้งหมด นู่นสมัยตั้งแต่นู่น ตั้งแต่ไม่ใช่ลาว มันเป็นลานช้าง อะไรนะ ล้านช้างล้านนานู่น พูดนู่น มันไกลเกินไปนะ ที่จะเป็นประวัติศาสตร์ลาว เพราะแต่ก่อนมันก็ไม่ใช่ลาวแล้ว มันเป็นล้านช้าง ซึ่งต่อมาหลังจากนั้นมันก็เป็นสามเมืองของลาว จะเป็นประวัติศาสตร์เป็นดินแดนของลาวนี่คงไม่ใช่แล้วเขียนมา แต่เอาที่ว่ายังไงก็เหมือนกฎหมายนะ ออกใหม่ มันก็ต้องเลิกกฎหมายเก่า ถ้าพูดเรื่องกฎหมายเนี่ย ก็เหมือนกันกับประวัติศาสตร์เนี่ย ประวัติศาสตร์จะเป็นอย่างนั้นก็จริง แต่ท้ายที่สุด ใกล้ที่สุด ปัจจุบันที่สุดคืออะไร มันต้องมีการยอมรับนะ มันต้องการว่ามันคืออะไรกันแน่ ถ้าว่าใกล้ๆเลยเนี่ย เอาสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ กรุงธนบุรีต่อกรุงรัตนโกสินทร์นี่ ลาวนี่ไม่มีประเทศนะครับ เพราะว่าอะไร ไทยตีไปจดนู่นเลย ของเวียดนามก็โดนไปส่วนหนึ่ง คือตีเป็นเมืองขึ้นไปหมด คือพูดง่ายๆคือยึดพื้นที่ข้างล่างก็ไปเยอะ เขมรนี่เกือบหมด ลาวก็เยอะ มาถึงจนสมัยรัชกาลที่ 5 ถ้าฝรั่งเศสไม่มาขอแผ่นดินส่วนหนึ่งของไทย แล้วไทยให้แผ่นดินที่ตัวเองเป็นเจ้าของอยู่ คือฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงให้ มันจะไม่มีลาวเลยนะ พูดง่ายๆก็เหมือนว่าถ้าไม่มีฝรั่งเศสก็ไม่มีลาว เนี่ย แล้วตัวนี้นี่ ถ้าบอกว่าไทยเป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นทำไม่ดี ทำเป็นศัตรูเบอร์หนึ่ง เกิดจากการตัวนี้หรือเปล่า ซึ่งมันก็แน่นอนในช่วงนี้มันก็จะมีพระเจ้าอนุวงศ์ใช่ไหม ที่สุดท้ายแล้วโดนจับมาเสียชีวิตที่กรุงเทพเนี่ย ในช่วงนี้ซึ่งผมดูหลายครั้งนะ หลายช่องของลาวเอง ก็บอกว่านี่คือวีรบุรุษของเขาคนหนึ่ง ตัวนี้หรือเปล่าที่ผูกพันกันมาว่าเป็นศัตรูเบอร์หนึ่ง นี่ก็เลยกว่าสมัยรัชกาลที่ 5 ไปแล้ว ก็คือในช่วงที่เป็นเมืองขึ้นไทย ตัวนี้นะ ถามว่าตัวนี้จะผูกพัน ถ้าเป็นไทยกับพม่าล่ะ ถ้าเราผูกพันสมัยไหน สมัยที่เสียกรุงล่ะ เราก็จะไม่เหมือนกันเหรอ ศัตรูเบอร์หนึ่งอย่างนั้นอย่างนี้ ไทยไม่เคยทำอย่างนี้ พูดอย่างนี้ รักชอบคนพม่าด้วยซ้ำไป แม้เดี๋ยวนี้จะมีปัญหากับคนที่ล้นเมือง พวกแรงงานมาล้นเมืองแล้วกลาง แล้วคนจำนวนมากก็ต้องมีคนที่ทำไม่ดีบ้าง จนทำให้เราเนี่ยอารมณ์เสียแล้ว เราก็ไม่เคยพูดถึงว่านี่คือศัตรูเบอร์หนึ่งของไทย เหมือนกับที่ข้าราชการคนนี้พูด แล้วอีกอันหนึ่งประมาณหนึ่ง ซึ่งมีสถิติเลยว่าลาวนี่มีระเบิดที่ตกลงมาเยอะที่สุด น่าจะเกิดจาก ถ้าดูฟังเทพโยในคลิปหลังๆจากนี้มานะ ก็จะเป็นเรื่องที่ว่าพูดถึงการต่อสู้กันระหว่างลาวแดงกับ <coughs> ลาวขาว ก็คือมีเจ้ามหาชีวิต ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากอเมริกาและก็ฝรั่งเศส เนี่ยรวมไทยไหม ผมไม่รู้นะ ไทยได้เข้าไปรบช่วยไหมตอนนี้ แต่ที่แน่ๆคือลาวแตกแล้วนี่คนมาอยู่ไทยเยอะมาก ก่อนจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศ เพราะว่าเหมือนกับลี้ภัยนะ อันนี้เนี่ย แต่ถ้าเลยไปนั้นล่ะ เลยไปนั้นที่ต่อสู้กันอย่างมากระหว่าง อเมริกากับเวียดนาม นั่นคือสงครามเวียดนามนะครับ สงครามเวียดนาม พอสงครามเวียดนามนี่มันก็จะเป็นเรื่องที่อเมริกาสู้กับเวียดนาม แล้วไทยยังไง ไทยไปช่วยเวียดนามใต้ ส่วนหนึ่งที่ได้ฟังจากเพลง มันไม่น่าจะเป็นศัตรูเบอร์หนึ่งของลาวนะ เพราะว่านั่นเขาไปรบช่วยเวียดนามใต้ ระเบิดมาตกในลาว ผมรู้นะว่าเขาทิ้งระเบิดใส่เวียดนาม ซึ่งใช้ทางลัดมาแถวเชียงขวางเนี่ย เพราะเวียดนามมันจะโค้งๆ ถ้าเดินลัดเข้ามาในลาวก็จะตัดออกอีกเวียดนามฝั่งหนึ่ง ตอนล่างได้ แล้วใกล้ เขาก็เลยตัวนี้ อันนี้หรือเปล่าที่เป็นสาเหตุที่เขาทิ้งระเบิดโปรยตามทาง ก็คือพูดง่ายๆ ก็คือเขารบสงครามเวียดนาม มันไม่เคยมีนะที่สงครามที่ไทยจะต้องไปรบช่วย คือยังไง ไทยช่วยลาว ลาวนี่ไม่ได้ตกเป็นลาวเหนือลาวใต้เหมือนเวียดนามเหนือเวียดนามใต้ แต่มันตกตรงที่ว่าลาวแดงกับลาวขาวพวกนี้ เราช่วยลาวขาวได้ไปรบช่วยหรือเปล่า อันนี้ใครมีความรู้บอกผมหน่อย จนกระทั่งนายคนนี้นี่ไปบอกว่าไทยนี่เป็นศัตรูเบอร์หนึ่ง แล้วเป็นอะไรนะ การกระทำของพวกมันเหมือนสัตว์เดรัจฉาน เราดูคนงานต่างด้าว ดูแลคนงานต่างด้าวของลาวเป็นอย่างดี คนไทยก็ไปเที่ยวในลาว คนนี้พูดแย่นะ ผมดูนะ ใครมีความรู้ก็ตอบผมหน่อยก็แล้วกัน ถือว่าผมคาใจมากในคำพูดของเขาคนนี้ เราดูแล้วมันเป็นอย่างนี้จริงๆไหม ประวัติศาสตร์ โอเคนะครับ เราลองคุยกันดู มีความสุขทุกท่านนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ สวัสดีครับ